เราไปอีกเพราะว่าคดีมันยังไม่สิ้นสุดไอ้เหี้ยนี่มันยังไม่เลิกหรอกมันต้องเล่นพวกเราอีกมันยังมีอีกหลายตัว ที่มันจะจัดการพวกเราเนี่ยพวกเราต้องช่วยกันไม่ช่วยไม่ได้นะ ต้องออกไปกันเยอะๆไหนๆเราก็ จะสู้กับมันแล้วก็สู้มันเปิดศึกเลยเพราะว่ามีคนออกมาช่วยแล้วพวกเราก็ต้องมาสนับสนุนเอาชนะให้พวกมันให้ได้
นาน นาน
เพราะว่าพวกมันน่ะ ยังไงก็มันขายชาติหมดแล้วล่ะพวกเราก็ไม่มีแผ่นดินจะอยู่แล้ว ต้องออกมาช่วยกันทุกวันนี้ก็ไม่มีจะกินหาเงินก็บ่นกันทั้งประเทศ แล้วถ้าไม่ออกมาช่วยกันก็ไม่มีใครช่วยได้แล้ว
ใช่
เพราะตอนนี้น่ะ ทุกอย่าง เออ เออ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอ่ะออกมาช่วยกันเลย พวกลูกพวกหลานจะได้พ้นประเทศจะได้พ้นภัยพิบัติไอ้หน้าหีนี่มันเอาหมดแล้ว
ขอพระทัยเพคะพระมหา
รวยประยุทธ์
<laughs> ขอพระทัยเพคะ